ไปติดตามบรรยากาศด่านถาวรบ้านคลองลึกจังหวัดสระแก้วกันนะคะบรรยากาศด่านถาวรบ้านคลองลึกจังหวัดสระแก้วและกรุงปอยเปตประเทศกัมพูชายังปกติเป็นระยะเวลา เก้า วันแล้วแม้จะมีข่าวลือปิดด่านจับตาการประชุม เจ บี ซี ไทยกัมพูชาอย่างใกล้ชิดเวลา เก้านาฬิกาวันนี้นะคะผู้สื่อข่าวรายงานว่าบริเวณจุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วและฝั่งปอยเปตประเทศกัมพูชายังคงเปิดดำเนินการตามปกติค่ะภายใต้มาตรการควบคุมจำกัดเวลาการเข้าออกของทั้งสองประเทศโดยไม่มีสัญญาณบ่งชี้ถึงการเปลี่ยนแปลงหรือยกระดับมาตรการใดๆประชาชนจากทั้งสองประเทศยังคงสัญจรข้ามแดนและใช้ชีวิตตามปกตินะคะฝั่งไทยพบแรงงานกัมพูชาทยอยเดินทางเข้ามาทำงานในตลาดโรงเกลือขณะที่แรงงานไทยจำนวนหนึ่งเข้าสแตมป์หนังสือเดินทางเพื่อเตรียมตัวเดินทางไปทำงานในฝั่งปอยเปตบรรยากาศในพื้นที่โดยรอบแม้จะดูเงียบเหงาลงเล็กน้อยแต่กิจกรรมทางเศรษฐกิจยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่องทางด้านฝั่งกัมพูชาบริเวณวงเวียนปอยเปตซึ่งอยู่ห่างจากจุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกประมาณสองกิโลเมตรยังคงมีความเคลื่อนไหวของประชาชนและยานพาหนะตามปกติค่ะไม่ปรากฏสัญญาณของความตึงเครียดจากฝั่งเจ้าหน้าที่หรือประชาชนแต่อย่างใดทั้งนี้แม้ในโลกโซเชียลมีเดียยังมีกระแสข่าวเกี่ยวกับการปิดด่านหรือความไม่แน่นอนที่อาจเกิดขึ้นจากการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาหรือ เจ บี ซี ซึ่งยังอยู่ระหว่างการหารือและยังไม่มีผลอย่างเป็นทางการแต่สถานการณ์ชายแดนในพื้นที่บ้านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วและปอยเปตจังหวัดบันเตียเมียนเจยของประเทศกัมพูชาณปัจจุบันนี้ยังถือว่าอยู่ในภาวะปกติค่ะสันหวันโกกะอินรายงาน